เฟซบุ๊ก ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ได้มีการโพสต์ภาพแล้วก็ข้อความถึงกรณีที่นักโทษการเมืองในมาตรา 112 มีการประท้วงผ่านการอดอาหารแล้วก็อดน้ำระหว่างการถูกคุมขังแล้วก็ต่อสู้ในคดีนี้อยู่ ถ้านับจนถึงตอนนี้เนี่ย ล่วงเลยมาแล้ว 9 วันนะครับ เป็น 9 วันของการประท้วง แล้วก็มีการอดอาหาร ประท้วงในเรือนจำมากถึง 3 รายด้วยกันครับ ซึ่งต่างก็ถูกกล่าวหาในคดีที่มีข้อหาเรื่องมาตรา 112 และถูกคุมขัง ระหว่างต่อสู้คดีทั้งสิ้น ได้แก่สิทธิโชค เศรษฐเศวต ตะวันทานตะวัน และแบมอรวรรณครับ ลำดับแรกสิทธิโชค คนนี้เป็นไรเดอร์อายุ 26 ปี มีคำพิพากษาจำคุก 2 ปี 4 เดือนในคดีม.112 สิทธิโชคถูกคุมขังระหว่างชั้นอุทธรณ์มาตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม หลังศาลอาญามีคำสั่งพิพากษาจำคุก 2 ปี 4 เดือน ในคดีข้อหาหลักตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 จากการถูกกล่าวหานำของเหลวคล้ายเป็นน้ำมันไปฉีดพ่นใส่กลองเพลิงที่ลุกไหม้อยู่บริเวณฐานพระบรมฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 10 บริเวณกลางถนนราชดำเนินนอก สิทธิโชคนั้นดำเนินการอดอาหารประท้วงมาตั้งแต่วันที่ 17 มกราคม ซึ่งเป็นวันแรกของการถูกคุมขังนะครับ มีเจตจำนงเพื่อประท้วงศาลที่เลือกปฏิบัติต่อผู้ถูกดำเนินคดีการเมือง และไม่ให้สิทธิการประกันตัว รวมถึงเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ต้องขังคดีการเมืองทุกคน ศูนย์ทนายอ้างคำพูดของสิทธิโชคบอกแบบนี้นะครับว่าผมไม่ได้ปรึกษาใคร เรื่องอดอาหาร ผมทำเพื่อเรียกร้องให้ยกเลิกระบบกล่าวหากัน เอาหลักฐานเอาพยานมาวางก่อนเพื่อไต่สวนหาความจริง ก่อนที่จะเอาใครสักคนเข้าคุก ตัวของสิทธิโชคนั้นเริ่มต้นการอดอาหารด้วยการดื่มนมประท้วง แล้วก็ดื่มนมประทังชีวิตเพียงมื้อละ1กล่อง ก็คือวันละประมาณ3กล่องครับ ล่าสุดเขาได้ทำการลดการดื่มนมเหลือเพียงวันละ1กล่องเท่านั้น สิทธิโชคยังแสดงความตั้งใจนะครับ ว่าจะพยายามลดปริมาณการดื่มนมไปเรื่อยๆ และสุดท้าย เขาบอกว่าอาจจะดื่มน้ำเปล่า เพื่อประทังชีวิต การอดอาหารที่ดำเนินไปมากกว่า1สัปดาห์ทำให้สิทธิโชคได้รับผลข้างเคียงเบื้องต้น คืออาเจียนเป็นเลือด นอนไม่หลับ มีอาการปวดท้องครับ ส่วนน้ำหนักตัวลดลงไปกว่า 4 กิโลกรัม ภายในช่วงเวลาประมาณ 7 วันเท่านั้น ในกรณีนี้ยังมีกรณีของตะวันแล้วก็แบม ซึ่งเป็น2นักกิจกรรมที่ถอนประกันตัวเอง แล้วก็ประท้วงด้วยการอดอาหารและน้ำ เพื่อยืนหยัดใน3ข้อเรียกร้องนะครับ ตัวของตะวันแล้วก็แบมเนี่ยถูกคุมขังมาตั้งแต่วันที่ 16 มกราคมที่ผ่านมา จากการยื่นขอถอนประกันตัวเองในคดีมาตรา 112 จากนั้นก็ได้เริ่มต้นอดอาหารและน้ำมาตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ 18 มกราคม เพื่อยืนหยัดตาม 3 ข้อเรียกร้องที่ได้ประกาศต่อสาธารณชน ก็คือการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ยุติการดำเนินคดีการเมือง และปล่อยตัวผู้ต้องขังคดีการเมืองทุกคน รวมถึงให้ทุกพรรคการเมือง เสนอนโยบายยกเลิกมาตรา 112 และมาตรา 116 ในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงนี้ ล่าสุด ทั้งสองคนถูกส่งตัวไปอยู่ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลธรรมศาสตร์แล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ 24 มกราคมที่ผ่านมา เนื่องจากทั้งสองกังวลต่อการเลือกปฏิบัติ และไม่วางใจที่จะอยู่ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลราชทัณฑ์อีกต่อไปครับ แต่ทั้งตะวันและแบมยังคงยืนยันที่จะอดอาหารและน้ำต่อไปนะครับ รวมถึงเรื่องของการปฏิเสธการรักษาไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตาม อาการล่าสุดของทั้งสองคนจากการเข้าเยี่ยมของทนายความ พบว่าทั้งสองอ่อนเพลียมากนะครับ มีอาการหน้าแดง ไม่สบายตัว ทรมานร่างกาย รวมถึงผลข้างเคียงอื่นๆที่เป็นมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการรู้สึกผะอืดผะอม เวียนหัว ปวดท้อง อ่อนเพลีย หน้าซีด ปากซีด แล้วก็หัวใจเต้นเร็ว ผิดปกติมากครับ สำนักข่าว Today ข่าว ความรู้ ดู Today